เขาชอบเนาะ
จะสั้นเลย
ขึ้นไหมเนี่ยพี่คนดูอืม
อืม
กางเกงเวสปอยป้ายส้มลงเมื่อเช้าค่ะพี่ เมื่อวานหน้าโกดังไม่เหลือแม้แต่ลูกเดียวเลยนะคะ วันนี้ลงใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะคะ ใครจะรับมาเลย สามพันเจ็ดร้อย บาทราคาเดิม หรือใครจะเอากระสอบใหม่ทักมาสั่งได้เลยลงใหม่แล้วเด้อ ลงใหม่แล้วนะคะเวสปอย อุ้ยตัวแรกได้ขาจ้ำไปหนึ่งตัวค่ะ
อืม
ขาจ้ำเนี่ยแล้วแต่กระสอบนะพี่บางกระสอบก็เจอบางกระสอบหนูก็ไม่เจอพูดกันตรงๆนะ <laughs> ขาจ้ำเนี่ย ที่สำคัญเวสปอยป้ายส้มเหมือนเดิมเลยค่ะพี่เขาจะมีคาโก้ให้ลุ้นเขาจะมีพวกแบบงานคาโก้ทรงช่างเงี้ยเนี่ย
ขาต่อ ว่าตรงนี้
เนี่ยหนูเจอแล้วหนึ่งตัว
กระเป๋า
หลายกระเป๋าอ่ะ นี่
ข้างข้างกระเป๋า
เท่มากเลยตัวนี้ ขาต่อด้วยพี่ตัวนี้ สามพันเจ็ดร้อย นะคะใครรองานรีวิวจัดได้เลย คาโก้อีกตัวหนึ่งนะคะ คาโก้ปลายขาจ้ำด้วยตัวนี้
อืม
คาโก้มาอีกตัวหนึ่งอุ้ยพี่ใครไม่อยากเอาลูกใหม่เอารีวิวไป คาโก้ฉ่ำ คาโก้ต้องลุ้นทุกกระสอบนะ มองไม่เห็นเหมือนกันแหละพี่เวลารีวิวแต่ละทีก็ต้องลุ้นเหมือนกันนี่มาอีกตัวหนึ่งนะคะ คาโก้ อุ้ยไซส์หล่อด้วย ประมาณหนึ่งร้อยตัวเหมือนเดิมเลยพี่ไซส์รวมนะคะผู้ชายไซส์คุณผู้ชายนะ สามพันเจ็ดร้อย พี่ สามพันเจ็ดร้อย บาทหนึ่งร้อยตัวจ้า กางเกงเวสปอยชายป้ายส้มนะคะ งาน ยู เอส ขากระบอกค่ะ มีคาโก้ให้ลุ้นคาโก้ทรงช่างมีให้ลุ้นต้องลุ้นทุกกระสอบ ห้ากระเป๋า ห้ากระเป๋าก็มีค่ะ ใครรองานรีวิวมาได้เลยใครจะสั่งกระสอบใหม่ก็ทักได้เลยค่ะพี่ของเพิ่งลงเมื่อเช้านะคะลงใหม่ๆเลยอุ้ยคาโก้มาอีกตัวหนึ่งแรงเหรอ แรงเลยคาโก้
สวย
กระสอบละสามพันเจ็ดร้อยเท่านั้น โอ้ ใครเป็นสาย โชมิ นี่ คุณพี่ ทอมมี่ ซี เค ซี เค ป้ายหนังค่ะ ซี เค ป้ายหนังค่ะ เห็นไหม ใครชอบรับมาคุณพี่ส่งวันนี้ โอ้ยอันนี้ก็ป้ายหนัง โอ้แว่น แว่น
อืม
แว่น ป้ายหนังค่ะ สวยพี่ดูทรง
ก็ ทิม
Timberland Cargo
โห
Timber ผ้าสะอาดจังเลย เพิ่งลงนะพี่ลงใหม่นะ
ดูเป็นงอน
ลูกค้าอยากมาเลือกกระสอบยังไม่มีให้เลือกเลยนะเมื่อวาน แรงเหรอแรงเหรอ
ว่า
นี่สวยๆเลย ผู้หญิงก็ใส่ได้พี่เอาจริง อุ้ยสองตัวเลยเหรอ ทำไมน้อง น้องมาสองตัวเลย แรงเหรอแรงเหรอ โอ้โหตัวนี้สีน้องสวยจัง
โอ้โห
ออฟฟิศ ออฟฟิศได้ เขียวเหรอ
สวยอ่ะ
สีเขียวพี่ เขียวละมุนละไม ด็อก ด็อก เนี่ยพี่ สวยไหม ใครรับรีวิวได้ทุกตัวค่ะ
อันนี้นอนนอติก้า
โนติกะ หรือใครจะสั่งกระสอบใหม่ก็ทักได้เลยของมีนะจ๊ะ นี่สวยๆเลย ขายได้ทั้งปีพี่กางเกงเวสปอยเป็นสินค้าขายดีนะ โดยเฉพาะป้ายส้มที่โกดังนี่คือแบบอื้อหือลูกค้าประจำแน่นมาก ซื้อแล้วซื้ออีก ซื้อแล้วซื้อซ้ำนะคะ
เฮ้ย นี่ก็สวยนะสวยนะ
เอ๊ะคาโก้อีกตัวหนึ่งจ้า อุ้ยพี่ คาโก้นะคะ ใครจะสั่งของทักเลยนะคะ เดี๋ยวจะส่งของช่วงบ่ายเหมือนเดิมนะวันนี้นะ
ไม่สวยนะ
เอาไปซัก เอาไปรีดสวยเลยคุณพี่ ซักรีดขายดีเลย น้องแก๊ปค่ะ ซักรีดสวยๆขายง่าย เอาไปเลย เอาไปเลย สามพันเจ็ด คุ้มๆค่ะ หนึ่งร้อยตัว ไซส์รวมนะคะ สามสิบถึงสามสิบแปด บวกลบ เป็นไซส์ผู้ชาย โอ้ยคันอ่ะ อุ้ย ได้ขาจ้ำมาอีกตัวหนึ่งเด้อ ใครชอบเอาไปเลยจ้ะ
อืมดีนะ
อืม อืม สวยนะพี่ สีก็จะประมาณนี้นะคะ สีครีมโทนนะ เนี่ย ทรงสวยๆเลยค่ะ
อืมเนาะ
รีวาย รีวาย อุ้ย พังเด้อ ใครรออยู่รีบมาสั่งเลยนะคุณพี่นะ แต่รุ่นนี้มีของทั้งปีแหละ ของลงใหม่ตลอด
ขาจำไม่สวยมาก
ขาจ้ำขาจ้ำขาจ้ำอีกตัวหนึ่งครับ ดูสิคุณพี่สีขาวสวย
อืม ตอนนี้เขามาใส่ตัวนี้อ่ะ อืม สวยมากเลย
นี่ตัวนี้เอวสูงทรงลุง บางตัวนะพี่อาจจะเป็นทรงลุงเป็นบางตัว แต่ถ้าอยากให้เป็นทรงลุงอ่ะก็ต้องเอาไปเย็บเอวแก้เอวนะ <laughs> ป้าทำนะ ซี เค มาอีกตัวหนึ่งค่ะ ซี เค ผ้าดี นี่ไงนี่ไงนี่ก็ทรงลุง เนี่ยพี่ บางตัวก็จะเป็นทรงลุงไปเลย
เออมันสวยเนาะ
อืม เนี่ย ผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ
เออดีหมดเลยสวย
สวยทรงสวย อันนี้ห้ากระเป๋า ห้ากระเป๋าค่ะ ซักรีดถึงจะสวยนะคุณพี่นะ เฮ้ยอันนี้ก็สวยนะ เนี่ย ขาแบบกระบอก คาโก้ โอ้พี่คาโก้ยังไม่หมด คาโก้ แรงเหรอ แรงเหรอ อู้สองตัวคุณพี่ป๊าด ใครเห็นไลฟ์รีบสั่งเลยนะ สองตัวนะน้องเหมียว อ้าวสามตัว แรงเหรอ แรงเหรอ สามตัวเลยจ้ะแม่ โอ้โห คุ้มสุด ใครรับรีวิวมา มาเลยพี่มาเลยยังว่างนะ ใครเห็นไลฟ์รีบสั่งเลย เห็นย้อนหลังก็ทักมาถามเอานะพี่เนาะ บางทีรีวิวก็ว่างอยู่ บางทีรีวิวก็ไปแล้วนะคะ แต่สวยๆอย่างนี้ไม่อยู่ไม่นานครับผม
วอ
วอลคอม วอลคอม โชว์ให้ดูทั้งลูกนะ โชว์ให้ดูทุกตัวนะคะ ร้านเราเวลาโชว์อะไรอะ โชว์ให้ดูทั้งลูกเลย เดี๋ยวจะแพ็คออเดอร์จัดส่งสินค้าแล้วนะ สำหรับรอบวันนี้รีบสั่งกันเข้ามานะคะ ใครจะได้รอบส่งวันนี้โอนได้เลย อู้ขาจ้ำ อู้พี่ได้ขาจ้ำสี่ห้าตัวลูกนี้ ใครชอบรับได้ครับผม มาเลยมาเลย เดี๋ยวพาไปแคป เอ้า น้องเหมียว ยังไม่ได้อีกเหรอ พี่เสร็จแล้วนะ
อืม อ๋อนึกว่าโชว์พรุ่งนี้ โอ้ย
ให้ลูกค้า capture แล้ว
นี้ได้ไหมอ่ะ
น้องเรียงผ้าให้อยู่พี่แป๊บนึง
นี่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 
ใครรับรีวิวได้ทุกตัวสามพันเจ็ดร้อย
นี่ไม่รู้กินแล้ว
ส่งฟรี แต่ถ้าใครรับกระสอบใหม่ก็เอาไปลุ้นเองได้เลย
นี่
สามพันเจ็ดร้อย ไม่รวมค่าส่งนะคะ หูคาโก้ฉ่ำมากของของจริงกระสอบนี้ อุ้ยพี่ทำไมอ่ะ มันไม่เปิดการมองเห็นเนี่ย เปิดการมองเห็นป่านนี้ไม่อยู่แล้วนี่
โหพี่กอโก้ไหมอ่ะ
นี่เลยป้ายส้มในตำนานของเรานั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
ขายดิบขายดีมากๆเลย หนึ่งร้อย ตัวนะ มีให้ลุ้นคาโก้นะคะ ใครสนใจรีบสั่งเลย